กราบสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับปีสูตรในช่องแงวมาปั่นนะครับ ทุกคนก็ ขอโทษนะครับทุกคนที่ผมไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานนะครับ อันนี้ก็ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ กลับมาค่าย PP นะครับ ก็ผมเจอคำว่า Megaways ผมก็ลองกดเข้ามาดูนะครับ เป็นเกม Power of Thor นะครับ Megaways นะครับ ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ผมขออนุญาตเริ่มที่วอร์มเซิง สัก 6,000 ไปก่อนนะครับ วอร์มเซิง 6,000 ไป วอร์มเซิง 6,000 ดูซิว่าหน้าเกมมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่หน้าเกมผมว่ามันน่าจะเหมือนโอดินด้วยทุกคน เอ้ย เสี่ยงพนัน อันนี้คืออะไรอ่ะ รวบรวมฟรี10 spin กดเพื่อเสี่ยงพนัน ฟรี10 spin แล้วอันนี้คืออะไรวะ อ่ะผมลองกดดิ โรงเรียนจีนไอเวน เรียบร้อยโรงเรียนจีนลองกดดิ ไอ้เชี่ยแล้วผมเอ้ย 4,000 ละเหลือ 4,000 เดี๋ยวผมลองไม่กด อยากรู้ว่าหน้าเกมมันจะเป็นยังไงนะครับ อยากรู้ อุ้ย อุ้ย โอ้โหเฟี้ยวจ้า เอาไง กดไหมทุกคน ไม่กดดีกว่า อยากรู้ว่าหน้าเกมมันจะเป็นยังไงนะครับ14ไม้จัดไป ดูสิว่ามันจะไหลชิวขนาดไหนนะครับทุกคน สวย เก็บคูณเหมือนเดิมเลย เก็บคูณเหมือนโอดินเลยนะครับ แต่หน้าเกมไม่รู้มันจะเป็นยังไงอะประเด็นนี่แหละทุกคน โอดินมันต้อง เก็บไอ้นี่ใช่ป่ะ มันถึงจะเพิ่มเมกาเวย์ใช่ป่ะ ใช่ไหม แต่อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันต้องเก็บยังไงอะไรยังไงนะครับ ถึงจะแบบว่ามันจะเพิ่มเมกาเวย์ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมแนะนำนะ เดี๋ยวผมลองดูก่อน ช่วงท้ายๆเกมว่า เกมโอดินกับ เกมทอเนี่ย อันไหนมันจะน่าเล่นกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะ แต่ความรู้สึกผมบอกนะว่าแบบว่าโอดินมันจะมาดีกว่าทุกคน โอดินมันจะมาดีกว่า เพราะบอกว่า ถ้าทุกคนได้วางตรงนี้นะ ก็คือเรียบร้อยเลย โอดิน ยังไงก็ได้ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย นะครับ จับ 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 โอ้โห เราซื้อ 4,000 นี่หว่า ผมลืม จับอะไรวะซื้อ 4,000 น้อง10แถวแรกไหม สวย ถือน้องทำดี10โอ้โหไอเวน โอเคเสีย 2,000 ถือว่าค่าครู เอ้ยเราไม่ได้เสีย 2,000 ดิผมเสียตั้ง 6 7 8 8,000 ค่าครู เสีย 8,000 ค่าครูไอเวน ไปต่อครับไม้ 24,000 ไปต่อไม่รอแล้วนะ ดูสิว่า ถ้าแบบว่ามันไม่บวกไม้ไม่บวกอะไรผมจะแตกหรือเปล่า ผมจะแตกหรือเปล่ามันต้องมาลุ้นกันนี่แหละทุกคน ไม่อยากเสี่ยงพนันเลยอะ เดี๋ยวค่อย รอผมแตกหลายแสนกัน รอแตกประมาณ 200,000 300,000 อะ เดี๋ยวผมมาเสี่ยงพนันเดี๋ยวผมมาเสี่ยงพนันแน่ เดี๋ยวผมมาเสี่ยงพนันแน่ สักไม้สองไม้ ดูสิว่าดวงผมมันจะปีขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับเฮ้ยนี่ไงนี่ไง อันนี้หรือเปล่าเอ้า ข้างบนคืออะไรอ่ะ โคตรบวย โคตรบวยหลายคิวจ้าไอเชี่ย แม่งคนหลายคิวอ่ะ เกมทออ่ะสงสัยผมแม่งจะเสียว่ะทุกคน ไหลชิวนี่ไง ไหลชิว น้องยังไงโอ้ โคตรบวยอ่ะจริงเอ้าทุกคนมันโคตรบวยอ่ะ10แถวแรกโอ้โหน้อง เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่อะไรยังไม่ถึงหมื่น คิวลงมาผมรวยเอาจริงนะคิวลงมาผมรวยอุ้ย นี่ไง นี่ไง จังหวะแรกมาแล้ว big win นะครับ big win จังหวะแรกเรามาแล้วมาสุดท้ายยังไง โอ้โหเรียบร้อยโรงเรียนจีน เสีย10,000โอ้โหค่าครูโคตรแพงว่ะทุกคน ผมว่านะ ไม่พูดแพร่มทำเพลงเยอะพูดแพร่มทำเพลงมันเยอะเกินเราอะ โอ้โห10ไม้ไอ้เชี่ย พูดแพร่มทำเพลงเยอะเกินเนี่ยโอ้โหเชี่ยอยากเล่นเลยว่ะดูดิ ถ้าเราลงอันนี้มันก็จะเพิ่มไปนะครับเพิ่มไปเรื่อยๆนะ แต่เราไม่เล่นไง รอช่องสำรองแล้วกัน ช่องสำรองนะผมมาใส่สุดไม่ก็อันนี้นะครับถ้าอันนี้ได้กำไรนะแต่ผมจะใส่สุดแน่นอนนะ ถ้าอันนี้ได้กำไรแต่ผมจะใส่สุด เก โอ้โหน้อง แรกๆไม่ขออะไรมากนะครับขอเก็บคูณไปก่อนอุ้ย คืออะไรอ่ะไอคอนลงนี่คืออะไรอ่ะทุกคน โอ้โหย อุ้ยแตกเหรอ อุ้ยแตก ไอเชี่ย ของเธอ ของแท้ ถ้าคอนลงอย่างเมื่อกี้ของแท้ทุกคนถ้าคอนลงเหมือนเมื่อกี้นะครับทุกคนรอรับอ่างเปาได้เลยเอาจริง โอเคสวยน้อง9 9 9 9 10 9 9ต้องมา9ต้องมาแล้ว9 J โอ้โหสวยน้อง K K ต่อ K เอ้ยขออะไรไม่เคยได้เลยว่ะทุกคน K โอ้โห K K 3นี่ไงพอบอกว่า K 3ปุ๊บแม่งเปลี่ยนเลยไง อุ้ยจ้าบ เอาเว้ย เอาเว้ย อุ้ยเอ้ยผมลืมสังเกตทุกคนมันได้กำไร ไม้นี่ไหลชิวได้กำไรว่ะทุกคน คูณ15แล้วว่ะ ฮะพอบอกว่าไม้นี้ไหลชิวได้กำไรเรียบร้อยโรงเรียนจีน ไหลฟรีเลยอ่ะ เฮ้ยไม้นี้กำไรไม้นี้กำไรทุกคนไม้นี้กำไรนะครับ ลองไหม เมื่อกี้ได้150,000ใช่ปะ แล้วประมาณ160,000ไม้60,000ลองไหม ไป เอาดิเอาดิไว้60,000ดูสิว่า ถ้าผมกดไปแล้ว นะครับมันจะ หมุนให้ผมหรือเปล่า อาเมน อุ้ยเรียบร้อยโรงเรียนจีน เชีย เรียบร้อยโรงเรียนจีนทุกคนนะครับก็ เดี๋ยวไปเจอในช่องสำรองนะครับเดี๋ยวไปเจอในช่องสำรองนะก็เดี๋ยวใช้ทุนเดิมเครดิตเดิมนี่แหละเดี๋ยวไปเจอในช่องสำรองเลยนะครับก็ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับใครที่อยากเล่นตามนะผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับหากดหาตามกันได้นะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับขอบคุณมากนะครับ